สวัสดีค่ะ
อ่ะเฮ้ย
ของแม่
ยังไม่เอามาใช้ไหม นี่คืออะไร
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BowwieRam นะคะ
เหมือนกันปะ
เหมือนกันเลยค่ะ โบจะกินในห่อนะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินบะหมี่เกี๊ยวนะคะ หมูแดง
เดี๋ยวให้ดูห่อ ประมาณนี้
จะให้เขาดูหน้าตายังไงดีอะ พี่รามดูให้ดูดีกว่า
นี่ไงประมาณนี้
จะไหลลง
นี่ไงประมาณนี้ประมาณนี้ มีลูกชิ้นกี่ลูกเนาะ
มีลูกชิ้น3ลูกค่ะ ก็ มีหมูแดง
ยักษ์
กินกันแล้วนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงอยู่ในตลาดมืดนะคะ ตลาดมืดก็คือตลาดราชวงศ์ค่ะ จะมีบะหมี่นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูสามลูก แล้วก็มีเกี๊ยวอยู่ประมาณ3ชิ้น แล้วก็นอกนั้นก็เป็นหมูแดง 4-5 ชิ้นนะคะ คือบะหมี่ของเขาจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กค่ะ ไม่จบเลยอ่ะ ไม่หนึ่งจริงเนาะ มันทำไม่ได้ นี่ก็พยายาม
กับกล้องไม่ได้เหรอ
มันกลับไม่ได้ก็เขารอเมื่อวานแล้วไง
โอเคโอเคโอเค
จบแล้วค่ะ EP นี้
อ๋อจบแล้วเหรอ
ยัง คือใครจะใส่เครื่องปรุงอะไรตามใจชอบเลยนะคะ แต่โบก็คือจะใส่แค่น้ำปลา จะมีพริกกับน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วแต่เราจะชอบเลย จะใส่อะไรนะคะ คืออย่างที่โบบอกว่าโบชอบตรงที่บะหมี่เขาอะมันจะเส้นเล็ก บะหมี่เขาจะไม่ใช่เส้นใหญ่ ไม่ใช่แบบไม่ใหญ่มากอะแบบ กำลังดีอะ ไม่ใหญ่ก็ไม่เล็ก
อันนี้ไม่ต้องปรุงใช่ไหมครับ
ลองชิมแบบว่าไม่ปรุงก่อนก็ได้
ของพี่นี่ได้ลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้น
แต่โบปรุงละ ลูกชิ้นหมูค่ะ
สามลูก
อืม
เกี๊ยวอีกชิ้นหนึ่ง
อร่อยมากอ่ะ
อันนี้คือพิเศษแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกี๊ยวมี5 ชิ้นค่ะ
อ๋อมันติดกัน
อย่าลืมปิดกล้องค่ะ ขอชิมชิ้นก่อนหน่อย ขอชิมลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ ลูกชิ้นอร่อย ชิ้นอร่อยจริงๆ
ไม่ปรุงใช่ไหมครับ
ค่ะ ลองชิมหมูแดงไหมคะ อืมหมูแดงเขาก็อร่อย
ปกติตัวเองกินร้านนี้
หมูแดงอ่ะเขาหมักด้วยค่ะ เขาหมักหมูอย่างดีเลยอ่ะ
ปกติทานร้านนี้เหรอ มันมีกี่ร้านที่เองครับ
เพราะว่าหมูแดงอะค่ะมีรสชาติด้วยค่ะอ๋อก็มีหลายร้านอยู่นะคะแต่ว่าบัวชอบกินร้านนี้ค่ะ
เอ๊ะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะตองตึงอ่ะ ตองมันคนละอย่างกันนะ
ไปนะคะ
ที่เคยไปกินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวตองตึงอ่ะ
คนละอย่างกันค่ะ อันนั้นจะเป็นมีใบตองด้วย อร่อย อร่อยไหมคะ
โอเค
ของพี่รามมันไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ
เอาแล้วที่ปรุงอ่ะ
ใส่น้ำปลา อืมอร่อย ดีมากเลยอะค่ะ ชิมเกี๊ยวแล้ว
เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้เหรอ เขาเปิดช่วงเช้าเหรอ
อืม
เขาเปิดช่วงเช้า ปิดเที่ยงเงี้ยเหรอ หรือตลอดทั้งวันอ่ะ
น่าจะถึงบ่ายบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองหรือเปล่า
อืม
ลูกชิ้นเขาก็อร่อยอ่ะ ปกติลูกชิ้นเจ้าอื่นอ่ะแบบลูกชิ้นหมูจะดูจืดๆอ่ะแต่นี่ของเขาเข้มข้นมากเลย อร่อยอร่อย ราคาเอาขยะให้หน่อยค่ะ เอาทิชชู่ไหม เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวมีรสชาติไงบ้างคะ
ก็มันนะ
หมูข้างในอะเขาก็ไม่ติดมันนะ นุ่ม
จัดตกแก้วไปดิ มันจะเยิ้มๆอ่ะ
ใช่ แป้งเขาก็นิ่มด้วย